เอาไหมเอาไหม
บิ๊ก
เอาไหมบิ๊กมองกึง บิ๊กมองกึงบิ๊กว่าอะตะเอ๋
อ๋อ รุ่นแล้วนะ ไหนล่ะไหนล่ะบิ๊ก ตบมือตบมือตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ เฮ้ยมันตะกิ้ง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  มันตะกิ้งมันตะกิ้ง เทอรัวนะครับวันนี้ก็ มาส่ง พี่บิ๊กเข้านอน มันจะนอนจะเล่นบิ๊ก เฮ้ย
บิ๊ก
เฮ้ย อันนี้คือคู่ปรับเขานะครับเขาจะชอบกัดตัวนี้มากเลย
ตาเอ๊ะตาเอ๊ะ ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์มีปีก
ชอบกัดมันเลยบิ๊ก
เป็นตุ๊กตาขอ
พอเลยนอน
งพี่ข้าว กับพี่ซันสละยอมสละให้คนละตัว
โอ
เอามาเล่นจน้ดำหมดแล้ว
ย
<laughs>
กัดทุกวัน
วันนี้ไม่ได้ทำสวนเลยค่ะเทอรัว
ไป
ทำทั้งวัน
ทำทั้งวัน
แต่ว่าไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยนะ
ใช่เลย
เพราะว่ายุ่งมากเลยนะคะวันนี้ก็เลย นำคลิป น้องบิ๊กก่อนนอนนะคะส่งน้องบิ๊กก่อนนอนมาฝากเพื่อนๆ
จะเล่นหรือจะนอนเนี่ย
พี่บิ๊ก พี่บิ๊กครับ
บิ๊ก
บิ๊กครับ
คู่ปรับเองออกก่อน
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ สวัสดีครับหน่อยเร็ว
คู่ปรับออกก่อน
<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม
คู่ปรับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีครับก่อนเร็ว
มาเร็วสวัสดีครับหน่อย
โน่นทางโน้น
สวัสดีครับหน่อยเร็ว
โน่น
บายครับ
บ๊ายบายโต๊ะ แงะกัดเฉย
บายบายกันเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลย
ทางนี้ สวัสดีครับ
เทอรัวพี่เทอรัวสวัสดีครับด้วยอ่ะ
นอนแล้ววันนี้นอนแล้ว
บอกลาท่านผู้ชมหน่อยเป็นไรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกด
อย่าลืมกด
สับตะไคร้
ไลค์โอ้
อย่าลืมกดสับตะไคร้ใบมะกรูดให้บิ๊กเยอะๆนะครับให้เธอรัวเยอะๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอตัวไปนอนก่อน
ไม่รู้จะนอนหรือจะเล่นเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ 4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มแล้ว ก็วันนี้ก็พาน้องบิ๊กมานอนแต่คงจะไม่นอนแล้วดูแล้ว
<laughs> ตาแป๋วอยู่เลย
ตาแป๋วเลยไม่น่าปลุกมันเลย
<laughs> แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้นอน
สำหรับผมนี่ก็โอ้โหตาผมตกลงแต่มันก็ลืมลงเลยลืมขึ้น
ลืมขึ้นลืมขึ้น <laughs> บิ๊กเธอสงสารพ่อไหม
นั่นไงว่า
ฮะเธอสงสารพ่อไหมไป
นอนแล้ว
ไปนอนไป
ยังไง สำหรับคลิปนี้ก็เทอรัวก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้คือไม่ได้ทำคลิปเลย มัวแต่วุ่นกับงานครับ
<laughs>
ก็เลยไม่มี คลิปน้องบิ๊กทำงาน
ไม่มีคลิปน้องบิ๊กวิ่งตามทำสวนเนี่ย
ก็เลย ใช่ก็เลยมาถ่ายตอนเขานอนเลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับขอบคุณครับ